สิบ่ชนนะ
โดย
แม่นบ่
แม่น
ข่อยก็เลี้ยงลูกข่อยก็บ่ไหวแหละเลี้ยงแม่เลี้ยงได้เอื้อเลี้ยง
โดย
สมาอยู่น้ำข่อยมาอยู่น้ำข่อยข่อยเลี้ยงบ่ได้
แม่นแล้วก็
อืมแบบมัน
อืม
แม่นความแล้วนะ
มีหลายทางได้ล่ะ
ถ้าว่าอยู่นำไอ้เพชรไอ้เพชรเลี้ยงได้เนาะ
โดย ขอโทษนำแต่พ้องเพิ่นเสียชีวิตไปสิว่าแนวนี้เลย
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากอะ พอๆกับบ่าวบุญสาละวันเลยพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ เอาก่อนเดินกะ ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย เอาพบพบพบเจอกันอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพบพบเจอกันมื้อนี้กะยามค่อยค่ำลงแรง ตะเว้นก็รับขอบฟ้าไปแล้วตอนนี้กับพี่น้องเอ้ยในระยะระยะเวลาตอนนี้ก็ห้าโมง กว่าๆแล้วเนาะป้าโทรผ่านมาทาง อ่างาน พระธาตุอีหังพี่น้องเอ้ยป้าผู้คน มากมายหลายตา พี่น้องเอ้ยหัวจักเอ่อทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝั่งไทยพี่น้องก็มาหลายหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ามีทั้งทะเบียนไทยหลวงหลายอยู่พี่น้องอุสังเกตมาเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่อาจจะได้กะ พี่น้องเอ้ยเนาะมาร่วมงานนำกันพี่น้อง อ่าฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้กายมาทางนี้กะพี่น้องเอ้ยขอมาหา ครอบครัวเอื้อยเพ็ญพี่น้องเอ้ยคือว่า มีทางอ่าลุงเฮิมเพิ่นไปหับทางไอ้แม่เพิ่นมาอยู่นำบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาอยู่นำบ่หรือว่ามันอยู่ชั่วคราวบ่เนาะอาวุธก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิมาเยี่ยมมายามเพิ่นแล้วก็มายินดีนำเพิ่นก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยมายินดีนำแม่ตู้ ของแม่เอ้ยเพ็ญนั่นแหละเดี๋ยวมาอยู่นำลูกเนาะหลังจาก ห่างกันกะ หลายผ่าหน้าปี จนอายุไขจนเฒ่าจนแก่จังสิได้มาอยู่นำลูก ก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยดีมุกดีใจนำเพิ่นสิได้อยู่นำพร้อมหน้าพร้อมตานำลูกสาวเนาะอ่า เพิ่นก็ฮู้ว่าผู้ เสียงก็วอนวอนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอิ้นใส่อยู่โอ้ยเนาะจักหน่อยเขาไปหาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นห้องใส่อยู่ว่าซั่น อ่ะ เออ คือว่าล่ะมาเอ้ยเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยสิเข้าใจดีเพิ่น อ่าเสียงดังเนาะแล้วก็ พี่น้องก็สิหาผู้นำเอ้ยเพิ่นดีแหละถ้าผู้ใดติดตามชีวิตเพิ่นเนาะ อ่าไปซะพี่น้องเอ้ยไปหับไปชมนำกันเลยเนาะโดย <laughs> มาพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาบัดนี้ก็ป๊าดทิโท เนาะ คุ้มของน้ำเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยที่ว่าว่าบาบุญมามื้อนี้ก็เพิ่นก็ยังขุดอยู่เนาะ มาบัดนี้ป๊าโท เรียบร้อยแล้วบาดนี้เนาะเหลือแต่คุ้มไปเบิ่งต่างหน้าคน อ่าคือจะแม่นไปเล่นบุญล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าทีมงานของน้องเฮิมเพิ่นนี่เนาะ อ่าเพิ่นมาเจาะมาขุดอ่าไปที่เรียบร้อยไปแล้วบาดนี้ พี่ อืม เอาพี่น้องเอ้ยพวกงานคอยคำลงแรงพี่แต่เว้นก็ ไปแล้วพี่น้องรับขอบฟ้าไปแล้วเนาะ สีมืดเข้ามืดเข้าแล้วบาดนี้
รับประทานอาหาร อ่าตัววันที่สามสิบเอ็ด ธันวา เนาะใกล้เข้ามาเลยเด้นี่ บ้าน หยังนี่นะ ทุ่ง หยังนี่นะ ทุ่งขนวนบ่หยังบ้าน
หยังบาดนี้เนาะทุ่งคนคนนวลนะบาดนี้
เอ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยังมาได้ไสนี่ ข่อย
มีหยังอ่านหยังอันนี้
ขนวนบ่พี่น้องเอ้ย
ใส่
นี่เด้นี่ข่อยก็อ่านบ่ออก
ใส่
ข่อยอ่านบ่เป็นปานใด
<laughs> ใช้พี่น้องเอ้ยขออนุญาต
นวลเนาะ
นวลไดโยมเป็นขนวลได
อ่า
<laughs> ไปเปลี่ยนเปลี่ยนหยังก็เปลี่ยนบ้านมันบ่
หาบ้าน อย่าเปลี่ยนบ้านเพิ่น้
โอ ยเจ้านี่ไปเปลี่ยนบ้านหนุ่มลาวสาวไทยที่ซองนี่นี่
อ่า บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งหมู่ที่หนึ่งตำบลสวนกล้วย
อืม
อำเภอหยังนี่นะ ทะลัก
ศรีสะเกษ
ฮะ
อำเภอหยัง
กันกันทะลักบ่
กันธนารักษ์บ่
อืมศรีสะเกษ
กันทะลัก กันทะลักเนาะกันทะลัก
เอา อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่า
โดยอำเภอกันทะลักศรีสะเกษ
บาบุญก็อ่าน ออกแน่บ่ออกแน่เนาะคนบ่ได้เรียนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เกะกะได้ส่ำนี้ก็ถือว่า
แม่นบ่ อืม โอเคได้เนาะ
โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นได้พี่น้องประสบการณ์เพิ่นก็
อ่า นี่เด้นี่
บ่ธรรมดา หยังนี่เวลาบ่
เก้าโมงเก้านาที
สู่ บาทีสุวรรณ
บ่ายทีเฮ้ยแม่น <laughs> เฮเฮ
<laughs> บอกดีนะพูดนะว่าบ่ถือนี่งานเข้าเขาแล้วนี่บาทียัง
เฮเฮเฮขันหมาก
<laughs>
เอ่อเก้าไอ้สิบโมงเก้านาทีนี่บ่ายบ่ายบ่ายหยังนี่
ใบสี ใบทีบ่
เฮ้ยพิธี
พิธี
บ่ายสี <laughs> สุข
<laughs> บอกดีได้เนาะบอกผิดนี่
มันยานเป็นพิธีน้องเองเนาะ
เนาะ
เอ่อเที่ยงเนาะเก้านาทีขอเชิญร่วมรับประทานอาหาร
<laughs> อืม
โอ้มีแต่เก้านาทีไปเลยถ้าเลยถ้าเลยนี่คือจบพี่น้องเลยไม่ได้กิน
แม่นบ่ได้กินเนาะ
เอ้าเลยเก้านาที
อ๋อซะ ใช้มันได้คือกันบ่เจ้ากะ
ให้กินแน่นี่นะเพิ่นเอามาให้กินนี่
เอ อ
บ่าวลาวสาวไทยพี่น้องเนาะ
โดย
ปาโตเนาะเฮากะ
อืม จะได้เพิ่นว่าสิเดินทางมื้อใดเพิ่นนอน
วันที่ สามสิบ
หึแม่นบ่
ฮะเอ้าแม่นบ่
โอ้มันยี่สิบเก้าบ่ คือว่าเพิ่นมื้อนี้สิบเจ็ด
มื้อนี้มื้อนี้วันที่หยัง เออแม่นอยู่ยี่สิบเก้าเนาะ
ยี่สิบเก้าได้เพิ่นเดินทาง
ข่อยคิดว่ามื้ออื่นข่อยคิดว่ามื้ออื่นอันยี่สิบเก้าแล้ว
อืม
เราว่าส่งมื้ออื่นแล้วว่า
อืม
เนาะส่งซอง
สองสองหมื่นเนาะก็คือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น โดยหนุ่มอัน
เตรียมไปหาของเงินเมียก่อนก็กัน่
อาบ่าวลาวสาวไทยพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่านี่แหละ ครูวิวา
ศรีสะเกษโควิวา
ลัก ลักข้ามโขงอ่าอันนี้บ่มีบ่มีบ่มีอัน
โดย อันนี้คือ ของแท้เลยเนาะ
ของแท้คืออันนี้อันนี้คือบ่มีการติดต่อหาคู่พี่น้องเอ้ย
เลย
หาเอง
หาเองอยู่กรุงเทพมาเนี่ยเนาะ
เออ พ่อเอง
เพิ่นพ้อกันอยู่ประตูน้ำพี่น้องเอ้ย
เนาะ แม่นพ่อเองนี่สบายจิตสบายใจเด้
แม่น
อ่าถ้าว่าให้เราหาให้ เดี๋ยวสิว่าถึกตัวถึกต้ม
เลย
มันแนวนี้พี่น้องเอ้ย
อืมใช้บันเขียนชื่อมันได้นะ
นี่ ชื่อช่อง
ทาน
ชื่อช่องข้อย
บ่าวบุญบ้านป่า
โดยชื่อช่อง YouTube ข้อย
อืม
เนาะ
คือกันเพิ่นก็เสียชื่อคือกัน
อ่า
ลายมือเพิ่นก็งามเนาะ
โอ้เพิ่นเรียนมเจ็ดพุ่นใดนี่นะ
อืมของลุงบ่าวจันทร์เพิ่นบ่
แม่น
ว่าแล้วลุงจันทร์เพิ่นนี่เนาะ
คำคำ คำข้อยเขียนนี่ห่วย บ่เป็นแบบนี้ดอก
<laughs> มาตุ้งมาติ้งบ่
บ่ตุ้งบ่ติ่งคืออันอันไก่ชะอันนี้
เจ้าบ่ได้ขึ้นไปนำเพิ่นบ่
คือสิบ่ได้ไปดอกเนาะเพราะว่า
อืม
อ่า เว้าง่ายก็
เลย
ย้านเราบ่สะดวกทางรถเนาะ
เลย
อ่าเพราะว่าบ่รู้ว่า ไปจักคนจักคน
เลย
มีแต่รอติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ครับ
ที่แน่เนี่ยบ่เตียงเนาะ
แม่นที่แน่ๆคือทางบ่เตียง
บ่เตียงพาไปพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่ารถบ่เตียงไปคันเดียวมันก็บ่พอกันเนาะถ้าไป
บ่กัน โอ้ถ้าว่ามีรถตู้รถหยังเนาะ
แม่นถ้า
ไปบ่ทีมงานนี่คือสิม่วนอยู่เนาะ
ถ้ารถตู้นี่ต้องจักสองคันเนาะ
เลย
สองคัน จั่งสะดวกสบาย
แม่น
ถ้าว่าเหมารถบัสก็คือสิ หลายเติบ
หลายเติบได้เนาะ
อ่าคือสิแพงเติบ
อืมเอาก็รอลุ้นกันพี่น้องบ่มือไปแท้มีไผไปแน่เนาะ
อ่า โดย
อ่าแต่มื้ออื่นนี่ที่แน่ๆต้องส่งซองก่อนเด้อข้อยกะ
ส่งได้นี่ ข้อย
ส่งวันนี้เลยบ่เจ้า
ยังนะยังบ่ทันมีเงินอยู่
<laughs> ไปขออนุญาตเมียก็ได้เนาะ
โดย
ขอเมียไว้ก็ได้
อ่า
ใช้เขาไปหายายเพ็ญเพิ่นแล้วบ่
หาแล้วหาแล้ว
อืม
ไปได้ไปขอเลขเนาะเด้
เอ้า
ว้าเลขเอียนกับเลขลิง
แม่นบ่ เอ้า
อ่า เอาโลด
ว่านั่นนั่นบาทนี่
เด็ดแท้พี่น้องเอ้ย
อืมมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
อืม สิบเจ็ด
ยังอีกบ่กี่มื้อก็วันที่หนึ่งแล้วนี่
แม่น
เอ้าซะ สิเป็น บ่แม่น อ่ากระต๊อบ อย่างอื่นยังยังยังใกล้เด้พี่น้องสิเป็นกระต๊อบ มีหยังเกาะเพิ่นเอิ้นใบเลขใบหัวเด้ <laughs>
จะตอบเจ้าแม่บ่
กระต๊อบเจ้าแม่อ๋อโอเคเจ้าวุ่นเนาะสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนจักหน่อยโดยโดยโดย
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเนาะ
โดยไปไป ไปพี่น้องเอ้ยเนาะคำมือตื่นตาแล้วไป เยี่ยมยามถามไทยทั้ง อ่าแม่ตู้เพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้พี่กำลังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบ่หรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้ยพี่ชิหนึ่งเข่า
ฮะ ไอ้เพิ่นสิหนึ่งข้าวโอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีไหมแม่
เบิดสุขูสุคนสบายดีแม่ตู้
สบายดีลูก อืมสบายด
เอ้า สบายีดีไอ้เพิ่น อืมบ่ได้พ้อกันแต่ดนก็งามขึ้นกว่าเก่าหลาย
สบายดี
โอ้ยมีเงินไหนไม่ใช่เงินเนี่ย
เท่าแต่พี่น้องเอ้ย ฮะ
มีแต่จากไหนก่อนโอ้ยบ่มีเงินไหน
งามเลยพี่น้องเอ้ยว่าแม่เจ้ารู้สึกได้ว่าว่าลูกเจ้างามเนี่ย
ก็ยังบ่ได้ว่าแม่ก็ดี
อืมงามคือแม่เนาะ อืมลูกไม้บ่หล่นบ่ใกล้ต้นได้พี่น้องเอ้ย
สาธุ
ป้าโต ว่าจิกใจกันได้
ว่า โอ้ถึก
ยังให้เขาเห็นมันหลงเนาะ
บ่ ใจเตรียมตัวแต่งตัวงามสิไปเที่ยวบุญบ่
อาที่ไปใช้ล้างถ้วยล้างบ่วงเนี่ยเนาะบ่มักืไปสไปเลยชิมือบ่มาหาเอื้อยนะ
อ ม บ่
บ่ไป
ห่วยไป
เห็นแม่เพิ่นอยู่นั่นแล้วบ่ไป
ช่างว่าแท้แม่
สิบมือยังบ่เห็นผู้ป้าวาสนาจะอยู่ไส
อืม
ไปเลย
เลยพี่น้องเอ้ย
ของคนใหญ่สวรรค์เขตเลยเนาะ อดเอา
แม่นอ้าวอย่ากดมืดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทอบอ่า
มาคำกูมื้อนี้จะไปฆ่าในใจ
ฮะโอ้มีหลายบอลไปเพื่อจะโค้งมาฮอดพี่ก็
โอ้ล่ะโอ้ยยอกซื่อๆ
อ่าโค้งมาฮอดเจ้าก็สุดท้ายเลยบ่ได้เล่นบุญเลย
เออ
นั่นแหละ
ลิ้นมันเนาะอย่าถือมาเมียนมันยาก
<laughs> เออ บ่
อยู่ดึกก็ยาก อันนี้โสดคือเรียนสบาย
<laughs>
ขับไปเต้นระบงกับผู้สาวเนาะเออ
โอ้โธ่
แน่นอนอยู่แล้วจะตัวอันนี้นั่นพอถือไม่มาน่ะแม่นบ่หัน
พอดี อ๋อ <laughs> พอดีเมียวิดหู
เออแน่นอน
แน่นอน
ฉันจะถือมานี่คือกันนั่นแหละ
เอาไม่เท่าเนาะ
อืมนั่นแหละ
โดย เอาไม่เท่ามามือใดนี่ไม่เท่านี่
มาวันนี้แล้ว
มาว่านี่แหละ
มาบ้านนี่
มาวันนี้มาขึ้นเฮือนขึ้นชานนำลูก
โอ้มาขึ้นเฮือนนี่เด้อขึ้น
แม่แหละ
โดยละ
แล้วเรียบร้อยแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยมาแล้ว
เออไปได้นอนรับฟันดีอยู่บ่
เพื่อนละพัน
เอื้อเลยผ่านเห็นเศร้าสามเศร้าเก้า
เพื่อนพัน
ฝันเห็นเรียกเลย
เลขมันโตเลยล่ะ
อันเด้
สะพันเห็นคนชื่อยุ้ยนี่มันออกงูเลยได้ งูยุ้ยยุ้ย
อืมเคยฝันแม่นอยู่บ่เจ้าน่ะ
ยุ้ยงู แม่นแบบนี้เลยสมมุติวาสนาชุมเจ้าสมมติออกหาบ้องหกโมงแล้วก็แล้วชุมเจ้านะแม่เนาะมันเหล็กเวียนลายเนาะ
แต่ว่าตัวไอ้เสียเงิน
ฉันอยู่ละแปดก็ได้ว่าบอกหมู่ว่าหมู่ถือทางละ
มันบ่แม่น
ทางหาโมงหรือหกโมงมันออกเลขเลยนะเนาะฉันมันออกเลขล่างมันก็สาธุจะมาถือชุมเจ้า
ตัวไอ้เสียเงินซื้อจักนี่
คนยันมันออกเลขเวียดก่อนนะนะเนาะ
อื
อืมแบบนี้มันลายซ้อนนั่นแหละ
ม
ก็แต่ว่าพันอยู่นะแม่เนาะบ่บอกเป็นไปสาวผม
โดย เคยซื้อเคยถืออยู่บ่
หมูเลยถือยืมละแปดพอได้กินเนาะ
อืมพอได้กิน
เอ้ยเองเดียวเองบ่ได้ได้เอ้ยซื้อบ่ได้
เลย อ่า
แพงให้ผู้ป้าเงินคำละเอ้ย
โดยโดยโดย
เอ้ยซื้อดอก
เพิ่นดูแลให้
อืม
ก็หลายคนอยู่ถือ
โดย
เพิ่นก็ได้
ไปได้ไม่เท่ามานอนกับนอนม่วนนอนแซ่บอยู่บ่นอนอยู่บ่
แม่นแหละรับ
นอนรับฟันนอนรับฟันบ่ได้ฟันเนาะมี
อุ่นเออ
บ่ได้พันยัง
แต่รับอย่างเดียวเนาะ
รับอย่างเดียวจมไป
อ่าโดย
ไปกันนามาพอบอลสะอาดสะอ้างและลูกก็ดี
อืมมันกว้างขวางเนาะ
ตะกี้หันยังอยู่โฉบอยู่เฮว
อืม
ว่าจะฉันเชียยังคิดอันนี้แม่บ่ได้คิด
แม่แม่เคยเห็นอยู่ว่าตอนเอื้อยเพ็ญอยู่ตะกี้นี่ แม่เคยเห็นบ่
ก็ไปลูก
เคยเห็นแล้วบ่
เคยเห็นแล้ว
เออ
บดไปง่ายครอบครัวมานี่แม่ก็ดูแลเบิ่งก็รำคาญลูกนะลูกมานี่ก็จำว่าก็บ่ว่าดอกเพิ่นก่อเพิ่นดินก็ลูกมีกินมีหยัก
โดย โดย
ก็มีผู้มาเฮ็ดมาสร้างให้แม่ก็ย่อมือชิดชอบ
มันก็ใกล้กับบ้านธาตุอีกเนาะ
แม่แหละ
มันก็ทาง
เดี๋ยวเอ่ยก็บ่พาว่าวเนาะให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งเนาะบุญเนาะ
โดย โดย
ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะล่ะ
โดยโดย
เฮาหากันมาใหม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเอ่ยโอเคอยู่แล้ว
อืมแม่แม่นี่อ่าเพิ่นสิมาอยู่นำเอื้อยเลยบ่
มาบางทีก็มา
มามาอยู่นำนี่เลยบ่
สิมาจอบ
มาจอบ
มาจอบ เพราะว่ามีคนอยู่เฮือน
อืม
ทางเฮือนน่ะได้ล่ะมีไผเบิ่งเพิ่น
บ่มีผู้เบิง
อยู่เฮือนนะ
มาแต่ไทย
ลูก
เพิ่นส่งมา
อืมลูกเจ้าน่ะบ่
แม่แหละ อายเพิ่นนี่บ่ได้น้อง
ส่งมา
ส่งมาเพิ่นส่งมา เพิ่นเอาส่งมาตามอันเฮือบินนี่แหละ
เออ
ไปอยู่นี่ใช่แหละเพิ่นโดนีเซียเพิ่นสามป
เออ อ๋อที่เพิ่นอ่าสติสติบ่ดีน่ะบ่
ี สติบ่ด
อีืม
ผู้ห้อยห้ายหั่นน่ะลูก
โดยโดยโดย
มันก็ไปประชามันว่าฉันนะบ่ได้ก็ว่าได้บ่มีก็ว่ามี
อืม
ก็แต่มานี่ก็บ่ได้เกะกะกับบ้านเมืองก็บ่ได้เกะกะในครอบครัวแบบ
โดย โดย
แล้วมันช่วงมาแล้วมันก็ว่าไปผู้เดียวมัน
อืมโดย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 
นะ แม่ก็รำคาญนั่นตัวนั้นแหละแม่ก็
อืม
มือได้แม่ก็สิบุงนามาอยู่น้ำตัวนี้แหละ
โดย
ว่าจะฉันช้า
อืม
เดี๋ยวนี้แม่ก็ยังป้าบ่ได้
โดย
พอได้ก็มาดูแลขึ้นนี่แหละ
<laughs> อืมแม่กะว่าจะมาอยู่จักมื้อบัดนี้แม่อยู่นี่เนาะ
สามคืนลูกให้มันชวน
สามคืนเนาะเพราะว่ามาขึ้นเรือนสามคืนจั่งเมือเนาะ
อืมสามคืนแล้วแม่ก็กลับบ้านนะเพื่อนก็ชิเมื่อชงเพื่อนว่า
อืม โดยโดย
มานี่ก็เพื่อนแล้วเมื่อเอา
โดย
ก็ว่าบุญวัฒนาของลูกคอยก็ ยังแม่มาขำให้เฮือนชาติบ้านชองบ่มีพอก็คอยแล้วมาขำให้ลูก
โดยสาธุเนาะ
เออ
อืม
มา
คอยนี่โหดอยู่น้อง
ดีแล้ว
นาย
เอ้ยแต่เอ้ยสิปะแม่บ่ได้
โดย
เอ้ยเอ้ยน้องนี่ตีนทั้งตีนเลยเอ้ยสิบ่สนนะ
โดย
แม่นบ่
แม่น
ข่อยก็เลี้ยงลูกข่อยก็บ่ไหวแหละเลี้ยงแม่เลี้ยงได้เอ้ยเลี้ยง
โดย
สมาอยู่นำข่อยมาอยู่นำข่อยข่อยเลี้ยงบ่ได้
แม่แล้วก็
อืมแบบมันมี
อืม
แม่นความลูกนะ
หลายทางได้ล่ะ
ถ้าว่าอยู่นำไอ้เพชรไอ้เพชรเลี้ยงได้เนาะ
โดย ขอโทษนำแต่พ้องเพิ่นเสียชีวิตปะสิว่าในนี้เลย
โดย โดย
อืม มีหยังก็พากันกินคนรับเลี้ยงอยู่แล้วบ่ให้เฮ็ดหยัง
โดย
อืมเอ้ยสิเบิ่งเอาล่ะเอ้ยแม่
เพิ่นยังมีอีกภาระของแม่นะลูก
โดย
แต่เพิ่นปะทางเงินบ่ได้เอ้ยก็ซอยบ่ได้เนาะ
แม่ก็
นั่นน่ะนะ
แม่ก็อยู่ไปซื่อๆดอกบ่ได้มีอิหยัง
โดย
ให้กะหน้ากินกะพี่น้องผัวเอาเมิดลูกหลานเอาเมิด
เขาเลิกกันหมดแล้ว หมอไปกันหมด
แม่นี่ก็เพื่อนชงเมื่อแล้วฮะแม่ตัดสินใจบ่ได้แล้วก็ชัวมาของลูกก็บ่หานเอาเมื่อให้เอื้อยให้น้องนะ
โดย
แล้วชูโดนอยู่กับลูกกับผัวนะฮันและมุนมาเฮือนชานกะ
โดย
สิลืนนี่ก็น้อยนึงว่าฉันจ้ะ
อืมแม่น
เห็นแล้วน้องเห็น
อืม
ๆโดยเห็นแล้วลูกเมื่อแล้วมื้อน่ะเนาะ
แล้ว ยังจะเพิ่นผู้นั้นเนาะ
อืม
โดยยังบ่บุญบันป่ายังบ่ได้เมื่อ
มาซื้อต่างกันแต่คือกัน
อืม
ได้ลูกเอ้ยแม่ก็นั่นแหละ อยู่ไปนี่แล้ว
โดย อืม
กินน้ำลูกน้ำเต้านี่แหละว่าฉันเชีย
โดย
ลูกมาถวายคือจะฉีกก็ให้ลูกมันคงขนงแกนให้มีอายุ
โดย
รวยนะ
สักคัดพลาให้ลำให้รวยลูกเอ้ย
สาธุเนาะ
โอ้ยป้าคนเฒ่านี่เคล็ดแล้วล่ะ
อืม อืม
โดย
แม่ก็ได้ อยู่ไป คือในนี่แหละลูกมาถวายให้ลูกให้เต้าก็กินน้ำลูกน้ำเต้านี่แหละแม่ก็เฒ่าแล้ว
โดยโดย
ข่อยบ่ได้ว่าหยัง
โดย
อืม
เนาะล่ะมีหยังก็กินพากันกิน
โดย
อืม
แม่น <laughs> หาถ้าว่าทั้งแม่เฒ่าสิมาอยู่นำนี่เลยก็บ่ได้ก็ยังมีลูกอ่าผู้เบิ่ง
บ่ได้ละเออ
ยังมีลูกหันแหล้วยังเป็นห่วง
ผู้แยงอยู่ทางนั้น เฮือนกกเฮือนเข้าเราก็สิถิ้มก็บ่ได้เนาะ
แม่น
อืม
คันว่าเป็นได้กะยังบ่มอมลูกอันนี้แหละยังสิได้มาอยู่มาเช่าน้ำลูกนั่นแหละ
โดย
บางทีก็หมดบุญน้ำผู้นี้ก็มีบุญวาสนา
โดย
พอดีเรามาทำงานกันเนาะนาบุญ
ของแม่
โดย
แล้วเอื้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเอื้อยแล้วเอื้อยก็สิมาเฮ็ด การกินนี่ล่ะ
โดยโดย
หาทำงานกินเนาะเด็กมีโลกีนะบุญ
แมน แมน
บ่งามก็อย่านั่นล่ะพอได้ไปทำงานแต่ละมื้อนะ
โดย
ผู้ป้ามันก็ดูแลตัวเองได้ไงจังหน่อยนี่
โดย
คิดนั่นนี่แหละเอื้อยนะ
เออตอนนี้ปูปลาไปใช้ก่อนลืมถาม
บุญเด้บาบัวเด้
อ๋อไปลุงเฮิมพาไปเที่ยวบุญเนาะ
เออลุงเฮิมแน่ แล้วก็ผู้น้อยนะโอ้ยเขาคนในเมืองแต่มันกดโทรศัพท์เนาะมันมาอยู่ใจกะ
โดย
ผู้ป้ามันฉลาดอยู่แล้วของคนใหญ่ในเมืองเนาะ
โดย โดย
นอกอยู่อยู่แต่มันอยู่ในเมืองนะ
อืม
แต่น้อยเนี่ยบ่ให้ไปอย่ามันเสีย
มันก็ฉลาด แม่เพิ่นบ่อยากอึดแต่รับคับแต่นอนแล้วเท่าเลย
โดย
ขำมาเพนโลเล่ๆอยู่จักสิไปทางใดเพิ่นว่านะ
<laughs> โดย
ฉันก็ว่าอยู่ละบุญเนาะมัน
อ่า
อ่า
เป็นแน่
โอ้ตอนนั้นก็พออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยพี่เนาะ
เออเป็นแน่นั่นล่ะ
อ่า นอนกันอ่า
เออบ่เขานอนสามคนเขาเอื้อยนอนพิษ
เออเออเพี้ยนนอนอยู่นี่เนาะ
สองคนกับลูกเออสองคนกับลูกเอื้อยเด้ลูกหลาเอื้อยน่ะ
อืม อืมส่วนแม่แม่เฒ่านี่นอนข้างในเนาะ
โอ้ย
นอนใน
ผู้นี้เด้อสะ
นอนได้คือกัน
ผู้นี้เป็นไผนี่
นอนใน
เออ มึงได้อายอายท้าไหมลูก
ยังน้ำฝน
สบายดีน้องหล่ะ
สบายดี
เอออายได้ละ
โดย หลานบ่
ลานสาว
หลานลูก ลูกลูกสาวลา
อ๋อลูกลูกสาวล่ะประมาณน้ำ
เออ เอามานำ
บ่นาบ่ไอ้ล่ะใช้ใส่สุดเซ็กซี่แท้
<laughs>
<laughs>
ของเอื้อยผู้ป่า
โดยลูกโดยเพิ่นได้ลูก
โดย
หมดเลย
เอานี่ผู้ที่ซื้อขนมนี่มาผู้ที่สาว
เออเอาอะไรลูกสา
อืม อืมกับนมเด้อนี่เด้อ
อายได้บุญเนี่ยบัดเนาะ
นมมาให้หลานกินนะแม่เด้อ
สาธุลูกมันกันยืนอ่า
อืม โดย
เป็นยังลูกเอ้ยคำคูณมุนย่อ
ลูกกับบริยังมาฝากมาต้อนมาเยี่ยมมายามก็มีซ้ำนี่
อันนี้เขาบริแยงได้เขากินบุรเพชรไปได้หนึ่ง
สาธุ
บ่
โอโก้
โดย
เมียเมีย
พี่พากันจุฟืนจุไฟอยู่เนาะ
จุ
เออ
คะแนน
ทานอาหารบุญ
ทานบ่นี่
เออเอื้อยชมเมนก่อน
อืม
ทมเมนทมเมียน
โดย
แล้วก็เอื้อยเช็ดสามชิ้นหล่อมาแล้วจูดเอา
อันนี้มอก้าน้ำฮ้อน
เดี๋ยว
อืมพี่
บ่ บ่บุ้มสิหาย
โอ้ยบางพี่ทางพี่น้องเนาะ อ่าทางเบาจันผมมาตอกให้มื่อน่ะตั้มตั้มเนาะ เนี่ยนะทาวอนรักตัวนี้มาบุญมาฟังมื่อน่ะเนาะ
เออ
แมน
กับอ่าลุงจันเพิ่น
แนนบ่
แน่น
บ่แนนแล้วเอื้อยชิมน้ำจะขึ้นน้ำมาพัง
แน่นอยู่แน่นอยู่รับรองรับประกัน
เออ
ว่าล่มแน่นอน <laughs> โอแม่นดอกพี่น้องเลยเนาะแน่นหนาทาวรเนาะ พี่ทั้งอันนี้ไม่ก็เดี๋ยวท่านท่านตอกเนาะ
แมน
มันต้องเฮ็ดจังไดเนาะต้องอัดนั่นนี่เนาะอัดพากระจาดอัด
เออใส่ผ้าเออใส่ผ้าเล่นนี่
พาบ่ให้พานมันสิล้มเนาะ
พอย่ำแรงไผ่ดังใช้ก็ได้
โดย
เพิ่นก็ต่อเติมให้ไฟอีกบนดังพื้นดังไฟกันนะ
โดย
ก็ให้มีบนอยู่บนเช่าเพิ่นก็มาแล้วได้คำนี้ก็ดีใจแหละลูก
แม่น เนาะสาธุน้ำแหละเนาะ
อืมสาธุ
โดย พี่ เอาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเนาะ
เลาะเบิ่งดูบอลเอื้อยมึงไอ้เพ่นล่างถ้วยน่ะ
อืม ใช่
พูดถ้วยบวงฮะให้เบิ่งดู
โอ
ให้แม่ให้แม่ใหญ่เบิ่งดู
้ ใช้บ่ล้างถ้วยล้างจานอยู่ใช้
เออบอลถ้วยเอื้อยกลัวประเทศไทยเพิ่นเพิ่นเบิ่งแหละ
อืม
แม่ใหญ่
พี่เตียงเติงมีเบิดปะเดเนาะ ซ้ำที่อยู่พี่น้องเลย พี่ทั้งถ้วยโอ้ล้างถ้วยล้างบวงไว้ หมดเท่านี้แล้วสะเนาะ คักแล้วสะพี่น้องเอ้ย อืม
ยังบ่จักหลายเด้อ
หมดเท่านี้เนาะ ดีใจน้ำเพิ่นหลายๆเอ้ยเพิ่นกันนั้นชุดท้าย ถ้าสุดเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่พี่จนได้เนาะ อืม มอแหกแต่กระโปะ อึ๊บโอ้
เออกระปูเด้
อ้าวมาพ่อของดี
เออ
อืม ไอ้ตำใส่อันนั้นก็ ผักหอมกับคักเนาะแม่เนาะปิ้งเนาะ
มันก็กินได้ไหม
อืม พี่ฮาโธเอาซะจังได้กะอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะคืนเฮือนใหม่ใส่หยางาม
จ้าจ้า
โดยโดย
ขอให้คำให้คูณพี่น้องเอ้ย
จ้า
อ่าทั้งแม่กะ
คือความบอกผู้ว่าแหละ
อายุมันควรยืนเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เป็นนมโพมใส่ให้ลูกให้หลานตลอดไปนี่แหล้วมาเยี่ยมมายามเด้อแม่เด้อ
จ้า ธุ เจ้าเจ้า
โดยทั้งไอ้เพิ่นกะเนาะ
ดีแม่ อืม
เบิ่งแม่และแม่มาย้อนนำกะเนาะโดยหักแพงกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
บ่บุญเห็นในภาพนี่กะ เครื่องแท้พ่อพ่อฮู้จักกับไอ้เพิ่นกะบ่เคยเห็นเพิ่นอยู่ในภาพแบบอยู่กับแม่กับหยังเลยหั่นน่ะเนาะ
เออนั่นแหละ
บัดนี้เฮามาเห็นแบบเฮาก็ อ่าดีใจดีใจนำหั่นนะดีใจเนาะ
โดยโอย ใจละจะเถอะ
ดีใจดีใจนำเห็นแม่กับลูกอยู่นำกัน บ่อยู่นำกันก็หลายผ่านหาปีนะแม่เนาะ
แม่น
อืม ไปซะลูกสิขอลาเมื่อก่อนเด้อสามีเด้อ
เมื่อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
เด้อไอ้เพนเด้อ นอนหลับปันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้
ก็ได้หลาย
อเนาะได้ลาเจ้าเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงสาธุเป็นอมโพมใส่ลูกให้หลานตลอดไปเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
จ้า ความบอกความว่า
โดยโดยโดย
ให้ได้กินได้ยำน้ำลูกน้ำเต้าจ้า
โด ยสาธุเอาคะแนนแต่วันนี้นอนกับบ่หนาวปานใดเนาะ
เออนั่นแหละเนาะเงียบๆเลยเนาะ
โดย
แต่เราจริงจังจริงจังอยู่
อืม โอเคสำเมื่อก่อนบ๊ายบายสบายดีบัดสุขุสุคนเด้อสบายด
บายีบายอายเลยลูก
ฮอนฮอนเดือนบ่ได้เมื่อแล้วลินวุ้นแล้วเนาะ
โดย อากาซีแวะไปหาของฝากของต้อนให้ลูกให้เมียก่อนแล้วจากสิเมื่อเนาะ
บ่มีเราจะบ่เที่ยงคืนบ่
ซื้อบัง ซื้อบังขลามใหญ่และเมื่อกะ
กูจะบ่เดือนดอกจะบ่เที่ยงคืนบ่
<laughs> โดยโดยโดย ฮอดนั่นก็เมื่อ
อย่ายิ้มยังบ่เมื่อดอก
เมื่อ
ไอ้ฮู้
บ่เมื่อจะไปใช้ลูก
น่าอันนั้นคุ้มเลยได้มานำ
ลูกน้อยถ่าอยู่เฮือนอยู่บ่เมื่อบ่ได้ลูกเขาก็ได้สองเดือนหนึง
โอ้ โอ้ย
โดยโดยโดย
ยังน้อยอยู่นะบุญ
แมนมันก็จะไปไป
เออล่ะเลี้ยงเอา
ไปดนกับบ่ได้ฝากคำมาเมื่อเนาะ
นั่นแหละ
โดยโดยโดย ไปซะพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็สิได้ขอโตลาเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมืดครึ้มแล้วบ่บุญเปิดไฟฉายเอาได้ตอนนี้พี่น้องเอ้ยจังได้ภาพมันบ่นิ่งบ่ชัดอ่ากะกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเนาะ อ่า อ่า ครอบครัวเอ้ยเพียนเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็แม่เฒ่าเพิ่นมา อ่าเป็นเพื่อนใหม่มาคำมาคูนมานอนนำสามมื้อสามคืนแต่สิกลับคืนเมื่อเพิ่นว่าเนาะโดยเอาจะได้กาย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋ก็ดีใจนำเพิ่นนำแหละบ่บุญก็ได้เห็นทำภาพแม่เพิ่นมาอยู่นำเนาะ โดยไปซะพี่น้องเอ้ยบ่รอระยะห่างเด้อพี่น้องเอ้ยก็สิแวะเลาะเบิ่งบุญก่อนซื้อของฝากของตอนมาฝากลูกฝากเมียก่อนเนาะอ่าเป็นบังข้าวหลามใหญ่บ่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ก็ว่ากันไปเนาะเครื่องบุญเนาะเครื่องแบบว่ากองกินนะพี่น้องตามบุญอ่าวัดนี่แหละเนาะโดยแพ้ซาพี่น้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บัสกูสุคนเด้อให้การติดตามตลอดมาแล้วก็เป็นกำลังใจของให้ครอบครัวของบ่าวบุญตลอดมาเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆไปก่อนคลิปนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีบัดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อโดยป้าผู้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เดือนเพิ่นกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยฮะบ่าวบุญก็คือมีไฟอยู่หันเนาะแต่ว่าบ่แม่นเป็นเดือนอ๋อมื้อนี้สิ้นเพ่งใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาให้โชคให้ลาภให้มานบัดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีและสบายดีเด้อ